ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งรายล้อมด้วยทุ่งนาสีเขียวขจี และเทือกเขาสูงที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอก เด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อน้ำหวาน อาศัยอยู่กับยายในกระท่อมไม้หลังน้อย เธอเป็นเด็กที่เก่งรอบด้าน ทั้งวาดภาพ เต้นรำ แล้วร้องเพลงได้ไพเราะเหมือนนกมอร์นิ่งเบิร์ดทุกเช้า ที่ดวงอาทิตย์ทอแสงสีทองผ่านผ้าคลุมหน้าต่าง น้ำหวานจะตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้มสดชื่น อรุณสวัสดิ์ค่ะยาย เสียงเธอใสเหมือนท่วงทำนองเพลง ยายยิ้มตอบขณะปั้นแป้งทำขนมอยู่ที่โต๊ะไม้ วันนี้หนูจะไปเก็บดอกไม้ที่ทุ่งนะคะ เธอพูดพลางใส่เสื้อคลุมสีฟ้าคล้ายปีกผีเสื้อ ระหว่างทางที่เดินผ่านทุ่งดอกรักแร้ ซึ่งส่งกลิ่นหอมเย็นสะพรั่ง น้ำหวานนึกย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนที่พ่อแม่จากไปในเหตุการณ์เรือล่ม ความทรงจำนั้นเจ็บปวดเหมือนมีดกรีดกลางใจ แต่ยายเป็นผู้โอบกอดเธอไว้ในคืนที่น้ำตานองใบหน้า ชีวิตต้องเดินหน้าเสมอ หนูจะต้องเข้มแข็ง คำพูดของยายยังก้องอยู่ในหู ทันใดนั้นเอง เสียงร้องครางมาจากป่า เป็นเสียงสัตว์หรือ น้ำหวานค่อยๆเดินตามเสียงไป จนพบลูกกวางน้อยที่ขาหัก เธอค่อยๆโอบมันขึ้นมา ด้วยมือที่อ่อนโยนเหมือนปุยนุ่น อย่ากลัวนะ เราจะช่วยเธอ ดวงตาสีน้ำตาลของกวางน้อย สะท้อนความไว้ใจ ส่วนมือเล็กๆของเธอสัมผัสได้ถึงความเปราะบางของชีวิต เมื่อกลับถึงบ้าน ยายรีบจัดหาน้ำและผ้าสะอาดมาให้ หนูทำได้ดีมาก ยายกล่าวชม ในขณะที่แสงตะเกียงสีส้มทำให้เงาของผู้หญิงสองคนกับสัตว์น้อยลอยละลิ้วบนผนัง ราวกับละครเงาที่เล่าเรื่องความเมตตา คืนนั้นเอง น้ำหวานฝันเห็นวิหกสีฟ้าตัวหนึ่งที่เคยเห็นในหนังสือของยาย มันร้องเพลงบอกว่า ความเก่งที่แท้จริง คือหัวใจที่รู้จักรักและให้ เมื่อตื่นขึ้นมา เช้านั้นเธอรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้น หลายวันผ่านไป เมื่อขากวางหายดี น้ำหวานกับยายก็พามันกลับเข้าป่า ท่ามกลางสายหมอกยามเช้าที่ลอยเป็นริ้วเหมือนแพรพลัน ลูกกวางกระโดดโลดเต้นไปหาแม่ของมัน ดวงอาทิตย์สาดแสงสีทองผ่านยอดไม้ ราวกับธรรมชาติเองก็ยิ้มให้กับความดีที่เกิดขึ้น จากนั้นมาชื่อเสียงของน้ำหวาน เด็กผู้หญิงเก่งก็เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน แต่สำหรับเธอแล้ว ความเก่งที่สำคัญที่สุด คือการได้เป็นแสงสว่างเล็กๆสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เหมือนอย่างที่ยายเป็นแสงสว่างให้เธอมาตลอด